ต้องบอกว่าเจ้าพ่อแห่ง Workpoint ค่ะ ออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆนะคะ ถึงท่านเรวัชค่ะ ชาวเน็ตเนี่ยแห่คอมเมนต์เพียบเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะคะ อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดค่ะ ได้มีการให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสนะคะ แล้วก็ได้มีการกล่าวให้กำลังใจทางด้านของบิ๊กโจ๊กค่ะ หรือว่ารองผบ.ตร.นะคะ ถึงประเด็นดังอย่างกำนันนกเนี่ยนะคะ บอกว่าเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันขี้ตีนเรา มันจะเป็นเจ้าพ่อได้ยังไงหลายคนค่ะพากันถูกอกถูกใจสิ่งนี้คำพูดนี้เป็นอย่างมากนะคะ แล้วแน่นอนค่ะว่าทำให้ประชาชนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มกลับมาให้ความสนใจ เริ่มกลับมาโฟกัสที่ทางด้านของพลตำรวจโทเรวัชมากขึ้น จึงทำให้มีหลายต่อหลายรายการค่ะ เชิญไปออกรายการจนคิวตอนนี้แทบจะไม่ว่างแล้วนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของเสี่ยตา ปัญญา นิรันดร์กุลค่ะ เจ้าพ่อแห่ง Workpoint เนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆถึงท่านเรวัชค่ะ โดยเสี่ยตาปัญญาค่ะก็มีการโพสต์ภาพคู่กับท่านเรวัชนะคะ ที่คาดว่าน่าจะมีการเชิญมาออกรายการร่วมกัน แล้วก็มีข้อความด้วยค่ะบอกว่าความรู้และเรื่องราวมากมายจากพี่เรวัชกลิ่นเกษรแน่นอนค่ะโพสต์สั้นๆแค่นี้เลยหลายคนก็จับตามองแล้ว คู่นี้มัน เหมาะมากเลยนะ พิธีกรก็เก่งตำรวจก็เก่ง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าคุณปัญญาเนี่ยอาจจะโดนคุณอาเรวัชตกอีกคนแล้วก็ได้นะคะ เชิญท่านมาบ่อยๆนะคะ ชอบท่านมากเลย แล้วก็ชอบที่ท่านเป็นคนตรงๆ เป็นคนที่เรียกได้ว่าเฉียบขาดแล้วก็ตรงไปตรงมาค่ะ เรียกได้ว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นสุดยอดมือปราบ แล้วก็เป็นสุดยอดพิธีกรที่เรียกได้ว่าระดับต้นๆของประเทศไทยเลยว่าได้ค่ะ แน่นอนว่าช่วงนี้ท่านเรวัชเนี่ยคิวทองจริงๆค่ะ